สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ กับภารกิจรีดผ้าจ้าวันนี้ เรามาดูวิธีรีดกางเกงนะคะ ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าแบบลื่นๆเลยจ้ะ ไฟอ่อนเลยจ้ะ แล้วก็จะรีด บริเวณด้านหน้าก่อนเนาะ แล้วก็กลับด้านค่ะเพื่อนๆ แล้วก็รีดด้านหลังจ้า ใช้น้ำยารีดผ้าเรียบด้วยนะคะ เพื่อจะได้ช่วยให้เรียบมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะเพื่อนๆ นิชาไม่รีดกางเกงมือจีบนะคะ ไม่ถนัดนะคะ จะรีดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ รีดขา รีดขาทีละขาค่ะ หน่อยตกนะคะ รีดขานะคะ ใช้เตารีดไอน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเตารีดธรรมดาไม่เรียบค่ะเพื่อนๆมันใช้เวลานานแต่ถ้า ใช้เตารีดไอน้ำก็คือใช้เวลาได้รวดเร็วมากกว่านะคะเนี่ย เดี๋ยวมาดูนะคะว่ากางเกงใช้เวลากี่นาทีนะคะ1นาทีผ่านไปนะคะ ขาที่2นะคะ ขาที่2ฉีดสักนิดนึง เตารีดไอน้ำบางรุ่นนี่คือรีดด้านหน้าเรียบถึงด้านหลังเลยนะคะเนาะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแรง แต่ว่าดิฉันก็ใช้รุ่นอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วนะคะ มันก็น้ำหนักเบาดีนะคะ น้ำหนักเราใช้วิธีเติมน้ำเข้าไปทางนี้ค่ะ เติมน้ำเข้าไปในนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ รีดกางเกงใช้เวลาไป1นาที1นาทีกว่าๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ไม้แบบนี้เป็นอันเรียบต่อไปรีดเสื้อค่ะ เสื้อเชิ้ต ก็จะรีดที่ปกก่อนนะคะ ปกเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อทำงานนะคะ แล้วก็จะมารีดตรงนี้นะคะ ด้านหลังเขาเรียกอะไรนะคะ ปกด้านหลังนะคะ ตรงที่เรา อันนี้เนาะ รีดตรงนี้ก่อนนะคะ ปกด้านหลังนะ แล้วก็จะมารีดแขนค่ะ รีดแขน เป็นอันต่อไป รีดแขนหน้าหลังสองข้างเลยนะคะ ตัดแล้วหนึ่งข้างนะคะ ข้างที่สองนะคะ ข้างที่สอง ยังไม่ได้ปรับไฟขึ้นนะคะ ไฟก็ยังความร้อนโอเคนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มรีดฝั่งนี้นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ เราก็จะรีด ไปทีละด้านแบบนี้ แล้วก็เราก็จะไปรีดเสื้อด้านหลังเสื้อด้านหลัง ชุดรีดแบบสนุกสนานต้องเต้นไปด้วยหรือเปล่า อยากกันนั้นเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ทำเอฟเฟกต์เอ้ยอะไรเอ้ยก็ขนเข้ามาใช้นะคะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะคะ บางทีมันก็ ตันๆนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่คลิปเต้นก็ง่ายสุดนะคะ ช่วงนี้ ใช้เสียงกระแสแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เข้ามาช่วยให้ คลิปวิดีโอของเรามีสีสันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะ รีดเสื้อด้านซ้ายก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะ รีดเหมือนกันนะคะแขนสั้นแขนยาวรีดเหมือนกัน แต่แขนยาวก็จะ ใช้เวลาในการรีดแขนสักนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสื้อกับกางเกงรวมกันใช้เวลา 4 นาทีกว่าๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคอนเทนต์แม่บ้านในวันนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ